Hi ทุกคนสวัสดีค่ะ ทุกคนฮัลโหลมาเร็วเมาส์สิสวัสดีค่ะ เสียงชัดหรือเปล่าเอ่ย การไลฟ์ ไอ จี วันนี้เดี๋ยวจะ save จะกด save เอาไปลงเป็น vlog ขิงข่าตอนล่าสุดด้วย ทุกคนสวัสดีค่ะ ไม่ได้ไลฟ์หลายวันเลยทุกคน คือตอนนี้นะคะอืมทุกคนได้ยินพี่ชัดปะ ถ้าเสียงประมาณนี้ถ้าได้ยินชัดพิมพ์หนึ่งหน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยพี่นั่งไลฟ์อยู่ ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้มีประเด็นมาพูดคุยกัน แต่ว่าตอนนี้พี่นั่งไลฟ์อยู่ในสวนหลังบ้าน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนิดนึง พอดีดิฉันเนี่ยเหมือนโดนไล่ออกมาให้เล่นเอ่อให้ออกมาเล่นคนเดียวนอกบ้าน เพราะว่าดิฉันกวนใจหลัวนะคะ ก็คือเล่นกับนางทั้งวัน จริงๆมีงานทำ แต่พองานเราเสร็จแล้วเราก็อยากจะไปเล่นกับนางนะคะ ซึ่งนางก็ยังงานไม่เสร็จ แล้วก็เลยแบบ หงุดหงิด พอนางหงุดหงิดปุ๊บเราก็รู้สึกว่าโอเค คงเป็นเวลาของเราแล้วล่ะที่เราจะต้องออกมาคนเดียว พี่ก็เลยออกมาอยู่ที่สวนคนเดียวตอนนี้เดี๋ยวให้ดูสภาพนะคะ คิดถึงนักเรียนด้วยค่ะ ถ้าได้ถ้าถ้าได้ยินชัดพิมพ์หนึ่งหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะทำการแบบกด save วิดีโอนี้เพื่อจะเอาไปลงต่อใน YouTube เป็น vlog ขิงข่า วันนี้มีประเด็นจะมาพูดคุยนะคะ หมวกสวยกางเกงสวยยอมรับค่ะ อันนี้ยอมรับนะคะ นี่นะ นี่ตอนนี้กำลังนั่งเดี๋ยวให้ดูนะ ให้ดูสภาพที่พี่อยู่ตอนนี้นะ <laughs> วันนี้เป็นวันดีๆ เป็นวันดีๆ ที่พี่อยู่ที่สวนหลังบ้านตัวเอง แล้วก็ออกมานั่งปูเสื่อนะคะ เสื่อว่ะ เนี่ยเขาเรียกเป็นอะไรนะคะ ก่อนจะเข้าประเด็นวันนี้ให้ดูสภาพชีวิตก่อนนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ นี่คือมุมของดิฉันวันนี้ มุมของดิฉันเองค่ะนะคะ ถอดรองเท้าเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องถามนะคะ ไม่ต้องถามว่ารองเท้าของอะไรนะคะ ให้ให้ดูแค่ว่าเป็นรองเท้าที่เอ่อหนักมากนะคะ แล้วก็เอ่อเวลาเดินก็คือหนักมากนะคะนะคะ วันนี้พาดหัวเหรอ พาดหัวก็คืออันนี้ไปแล้วไงลูกก็เผย เสียใจโดนแฟนออกมาไล่นอกบ้านโดนโดนแฟนไล่ออกมาเล่นนอกบ้านคนเดียว เหตุกวนใจไม่หยุดตอนทำงานนะคะอ่ะเอาล่ะ เอาเป็นว่าวันนี้มีประเด็นมาพูดคุยกัน กางเกงนี้เป็นกางเกงที่เอ่อมีคนทักมาว่ากางเกงน่ารัก แต่ว่าประเด็นไม่ใช่เรื่องของการคุยเรื่องกางเกงนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นเอ่อกางเกงที่พี่แบบหาผ้ามาแล้วก็เอาไปตัดนะคะ แล้วก็แวร์วนไปบ่อยมากๆนะคะ มากๆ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 ส่วนหมวกเนี่ย อันนี้ <laughs> อันนี้ปล่อยมันไปนะคะ ปล่อยมันไปนะคะ อย่าไปยุ่งกับมันนะคะ มีคนบอกว่าหมวกคือ หมวกคือ ดิฉันโดนไล่ออกมาเล่นคนเดียวนอกบ้านจริงๆคนวันนี้ เพราะว่าดิฉันไปกวนนางจนแบบว่านางแบบ นางแบบมูดี้อ่ะนางแบบ เราก็เลยแบบโอเค ให้ให้ space กันละกัน ทุกคนต้องหยุดชอบทุกอย่างในตัวดิฉันก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นปกเป็นแบบว่าเป็นแบบเป็นลายจุดๆนะคะ แล้วก็เอ่อนะ ทุกอย่างทุกอย่างวันนี้ก็คือว่าเออเป็นสีดำแต่ว่าประเด็นวันนี้ที่มาไลฟ์อะไม่ได้มาคุยเรื่องชุดเรื่องหมวกอะไรอยากให้ฟังที่เนื้อหานิดนึงนะคะ จริงๆถ้าเกิดว่าใครแบบว่ากำลังฟังอยู่ตอนนี้ก็อยากให้ฟังให้จบเพราะจะมาสั้นๆละกันพอดีมันมีประเด็นหนึ่งที่มีคนเทักมานะฮะในเพจพี่เนี่ยจะมีคนชอบทักมาหลังไมค์ค่อนข้างเยอะมันก็จะมีแอดมินคอยดูเนาะซึ่งบางทีก็จะมีข้อความที่พี่เห็นเองอะไรเงี้ยแล้วก็ล่าสุดมันเป็นประเด็นประมาณว่าแบบ เอ่อ รู้สึกเครียดกับการที่มาอยู่ต่างประเทศใช่ไหมแล้วก็ภาษาอังกฤษเนี่ย มันไม่ได้ดีขึ้น นะฮะเท่าที่คิดว่ามัน คือเท่าที่ตัวเรา เคยคาดหวังไว้ว่ามันจะต้องดีกว่านี้แต่พอมาอยู่จริงแล้วเอ๊ะทำไมอะไรอย่างเงี้ยจริงพี่ว่าประเด็นนี้น่าสนใจเดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วก็เดี๋ยวเอาเอาไปอยู่ใน YouTube ด้วยเป็น vlog ขิงข่านะฮะทุกคนถ้าเกิดว่าพี่พี่นั่งประมาณนี้ทุกคนได้ยินปะเอาดีๆถ้าประมาณนี้ได้ยินปะ พี่ถามหน่อย เพราะว่าพี่ขี้เกียจถืออะได้ไหมฮะเพราะว่าพี่กำลังกินชาอยู่ด้วยได้ไหมฮะ ทุกคนหมวกอันนี้คือดีมากเพราะว่าแบบแดดมาแล้วคือไม่มีแดดอะไรโดนกูเลยทุกคนทุกคนแดดคือ อันนี้พูดเลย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  พูดเลยคือ แดดอะไรทำร้ายฉันไม่ได้เลย นะเอาล่ะงั้นเราประมาณนี้ถ้าเกิดได้ยินคือจบนะประเด็นวันนี้ก็คือว่าเฮ้ยทำไมมาอยู่เมืองนอกแล้วภาษาอังกฤษอ่ะมันไม่ได้ดีขึ้นพี่จะขอ เอ่อโฟกัสที่เรื่องของภาษาอังกฤษเป็นหลักก่อนนะเพราะว่าเราพูดถึงเมืองนอกเนี่ยบางประเทศก็ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเนาะบางทีก็ปรับไปเป็นแบบภาษาเยอรมันภาษาสเปนนะคะเอ่อภาษาฝรั่งเศสบลาบลาบลาจะขอพูดถึง ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ ไม่บอกนะคะจะไม่บอกว่าของในตัวเนี่ยเป็นของอะไรทุกคนต้องไปหาเองนะคะ อืมจริงๆพี่ว่าอย่างแรกที่ทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนคือ ก่อนเรา เอ่อจะมีเหมือนเป็นแบบ โลก โลกที่มันเป็นแบบดิจิตอลขนาดนี้หรืออินเทอร์เน็ตขนาดนี้ก่อนหน้านั้นนะพี่ว่าเวลาไปต่างประเทศอ่ะมันมีการดิ้นรน ในการต้องใช้ภาษา แล้วก็ มันมีสภาพแวดล้อมอ่ะที่ทำให้เราต้องเหมือนแบบว่า ใช้ภาษาต่างชาติอ่ะมากกว่านี้พี่จำได้เลยว่าตอนที่พี่ไปอยู่เยอรมันนะ แบบโอ้โหปีนึงอ่ะทุกคน มันเป็นปีที่ยังต้องเขียนจดหมายหรือโปสการ์ดหาพ่อแม่ get ปะซึ่งในหนึ่งปีนั้นน่ะพี่ใช้ภาษาไทยอ่ะน้อยมากแล้วพี่จำได้เลยว่าหลังจากผ่านไปประมาณแบบสาม สามเดือนหรือสี่เดือนอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยภาษาเรามันดีขึ้นจริงเนาะแต่ตอนนี้เรากำลังอยู่ในยุค ยุค ออนไลน์สุดๆยุคดิจิตอลมากๆที่แบบต่อให้คุณจะอยู่ประเทศไหนก็ตามที่เป็นต่างประเทศณตอนนี้แต่การพูดภาษาแรกของคุณหรือการรับสื่อที่เป็นภาษาแรกของคุณน่ะ พี่คิดว่ามันยังแน่นอยู่ เผลอๆอ่ะคุณอยู่เมืองนอกอ่ะคุณรับสื่อภาษาแรกอ่ะมากกว่าที่เวลาคุณอยู่ไทยอีกเพราะว่าคุณอาจจะคิดถึงแล้วมันก็ดูมันก็เข้ามันก็ง่ายมากตอนนี้คุณเข้าใจคำนี้ไหมคุณก็ยังคงตามเพจ Facebook ต่างๆหรือว่าคุณก็ยังตามคนที่แบบว่าใช้ภาษาไทยเป็นหลักคุณก็ยังพูดภาษาไทยฟังภาษาไทยเป็นหลักดังนั้นคือ moment หรือช่วงขณะของการที่คุณโดนจุ่ม โดนจุ่มพี่ใช้คำว่าจุ่มให้ไปอยู่กับภาษาต่างชาตินั้นจริงๆไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาเยอรมันภาษาสเปนหรืออะไรก็ตามอ่ะพี่ว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้เยอะเลย อันนี้ในประเด็นแรกก่อนเนาะที่เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมพอมาเมืองนอกแล้วเรารู้สึกแบบโอ้ยมันควรต้องดีกว่านี้แล้วทำไมมันถึง ทำไมมันได้แค่นี้ น้องพีพีคิดถึงทุกคนแต่พี่จะขอพูดประเด็นนี้ต่อไปใคร happy พิมพ์ happy หน่อยนะคะเพราะเราจะพูดประเด็นนี้ต่อไปเรื่อยๆจนมันจะจบเสียงยังชัดปะ vlog ขิงข่าวันนี้นะคะเสียงยังชัดใช่ไหมถ้าเสียงชัดพิมพ์หนึ่งหน่อยค่ะ นะคะอ่ะคราวนี้ เวลามาต่างประเทศเนี่ยทุกคน พี่ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนว่า เออเราก็ต้องทำความเข้าใจในบริบทของปัจจุบันด้วยเนาะว่าไม่ใช่ว่าบางทีเราแบบเฮ้ยทำไมคนนี้เขาไปต่างประเทศมาแล้วทำไมเขากลับมาแล้วภาษาอังกฤษเขาดูเหมือนจะดีขึ้นนิดนึงหรือว่าไม่ดีขึ้นเท่าที่เรารู้สึกว่าเขาควรจะดีขึ้น ข้อแรกก่อนเลย เรามาในประเทศนี้ หรือในมาต่างประเทศอะเวลาเราไปอะเราไปทำอะไร การที่เราจะไปแต่ละที่อะ บริบทตรงนี้จะชัดว่าคุณไปเป็นนักเรียนไปเรียนภาษาคุณไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนอีกแล้วคุณไป ทำงาน งานก็คืองานอะไรอีกคุณไปทำงานในร้านอาหารคุณไปทำคุณไปเรียนโท แล้วก็ไปจบ จบโทที่นี่แล้วก็เข้าบริษัทที่เป็นบริษัทอะไรอีกบริษัทต่างชาติบริษัทคนไทยที่นี่หรือบริษัทอะไร เพราะว่าแต่ละตัวงานน่ะพี่คิดว่ามันก็ส่งผลต่อการใช้ภาษาอังกฤษของเรา ไม่เหมือนกัน โอเคไหม ก่อนที่เราจะมาเมืองนอกอ่ะ การวัดระดับภาษาทุกคนแบบ เอ วัน เอ ทู บี วัน บี ทู ซี วัน ซี ทู อ่ะจริงๆคือการถ้าเกิดว่าคุณคุณสามารถใช้ระดับประมาณแบบ A เอ ทู หรือ บี วัน อ่ะพี่ว่า บี วัน บี ทู นี่เป็นระดับกลางๆที่แบบเวลามาเมืองนอกอ่ะมันก็ถือว่าคุณก็น่าจะเอาตัวรอดได้ในระดับที่แบบดีแล้วอะ get มา ซี วัน ซี ทู นี่ค่อนข้างจะ academic มากๆดังนั้นคือคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ไปแตะตรงนั้นมันเป็นระดับแบบค่อนข้าง academic ระดับที่มันค่อนข้าง advanced แต่ใครจะแตะก็ได้นะแต่พี่กำลังพูดถึงภาพรวมของคนที่มาก่อนว่าถ้ามาพี่ว่าการ การมาในเบื้องต้นน่ะ ระดับภาษามันก็จะอยู่ประมาณเนี้ย เอ ทู บี วัน บี ทู เอาละนะเอาละนะ พอระดับภาษาที่เราสอบมามันอยู่ประมาณ range ตรงเนี้ย พอเรามาที่เมืองนอกปุ๊บอะทุกคน มันก็จะเข้าไปสู่บทบาทของเรา ว่าเรามีบทบาทอะไรที่นี่ เราไปเป็นนักเรียน ถ้าเราไปเป็นนักเรียนเรียนอะไรอะเราเรียนเป็นแค่แบบซัมเมอร์หรือว่าเราเรียนเป็นแบบมาเป็นคอร์สครึ่งปีครึ่งปีวะครึ่งปี หรือว่าคอร์สหนึ่งปี หรือเรามาเรียนเป็นแบบปริญญาตรี หรือปริญญาโท เพราะว่าในแต่ละแต่ละ choice ทางเลือกที่เราเลือกอะมันก็มีบริบทของการเรียนภาษาอังกฤษที่ไม่เหมือนกันไง ถ้าเราเป็นนักเรียนอ่ะพี่คิดว่าภาษาอังกฤษจะดีขึ้นในระดับที่ที่น่าจะเห็นชัด เพราะว่ามันมีการคอยแก้ให้ มันมีมันมีการเอ่อคอยแบบแก้ให้อาจจะโดยเพื่อนของเรา อาจจะโดยสังการสังเกตของเราเอง หรือว่าอาจจะโดยคุณครูหรืออาจารย์ที่มีความหวังดี แต่ต้องขีดเส้นใต้อีกว่าต่อให้มาเป็นนักเรียนแล้วอ่ะไม่ใช่จะโดนแก้ไขภาษาอังกฤษตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณมาเป็นนักเรียนที่เรียนปริญญาโท พี่ไม่รู้ว่าปริญญาตรีที่นี่เป็นยังไง หากเอ เดี๋ยวก่อนนะ ปริญญาตรีที่นี่เป็นยังไงเนี่ยพี่ไม่รู้แต่พี่จะพูดแค่ปริญญาโท แต่ก่อนจะพูดปริญญาโทขอประเด็นนี้ก่อน เอ วัน นี่ค่อนค่อนข้างใกล้ native หรือเปล่า ไม่ เราไล่แบบนี้ เอ วัน เอ ทู เนี่ยคือเป็น basic เป็นผู้เริ่มเรียนเป็น beginner เลย บี วัน บี ทู เป็นแบบอารมณ์แบบกลางๆ intermediate ซี วัน ซี ทู เนี่ยเป็น advanced โอเคไหมฮะ แต่นั้นตรงนี้เนี่ย เอ วัน เนี่ยไม่ใช่ เอ วัน นะคะ เอ วัน เนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นระดับแบบว่า native ใดๆ ดังนั้นกลับมาที่ปริญญาโทก่อน ตัวอย่างของปริญญาโทที่นักเรียนพี่บ่นเยอะมากรวมถึงเพื่อนพี่ที่มาด้วยก็คือว่า ตอนวัดระดับภาษามาเราผ่านเกณฑ์ที่จะมาเรียนแล้ว ไอเอลส์ เนี่ยเราก็จะประมาณ หกจุดห้า ถึง เจ็ด แล้วก็ เจ็ดจุดห้า แล้ว ฟังให้ดีนะฮะ ซึ่งมันก็เยอะแล้ว เยอะพอที่เราจะรอด เนาะ แต่พอมาถึงปุ๊บในระดับปริญญาโทอ่ะ อาจารย์มากมายที่สอนนะเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้มานั่งแก้ภาษาอังกฤษเราแล้วเขาไม่ได้มานั่งแบบ อุ๊ย อันนี้คุณผัน verb ผิด อันนี้คุณส่วนใหญ่นะอันนี้ส่วนใหญ่ถ้ายังมีอยู่พี่ว่าเขาเป็นอาจารย์ที่เหมือนแบบโคตรโคตรโคตรใจอะที่ต้องมานั่งแบบ โอ๊ย อันนี้ไม่ได้ grammar นี้ไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่มันจะดูมันจะมันจะไม่ได้เป็นการมานั่งแก้ grammar ขนาดนั้นน่ะ ถ้าเราส่งงานในยุคของพี่นะ เราก็ต้องหาคนมาพิสูจน์อักษรด้วยซ้ำก่อนเราส่งแบบเอ่อวิทยานิพนธ์หรือ dissertation ดังนั้นเพื่อนพี่หลายคนรวมถึงตัวพี่ตอนที่มาตอนเรียนเรียนปริญญาโท เพื่อนพี่หลายคนจะมาปรึกษาเลยว่าเออทำยังไงดี มันไม่ได้รู้สึกว่าดีขึ้นขนาดนั้น เพราะว่าเวลาคุณมาต่างประเทศต้องยอมรับก่อนว่าระดับปริญญาโทอย่างเงี้ยนะคะเออเจ้าของภาษาไม่ได้เรียนต่อระดับเนี้ยเยอะ เพื่อนส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบเอเชียนะคะจะเป็นอินเดีย เป็นเพื่อนยุโรป แล้วก็เป็นพวกเอ่อเป็นเป็นเพื่อนต่างเป็นคนมากมายอ่ะต่างชาติหลายที่เต็มไปหมด ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเขาก็ไม่แก้ให้เรา เพราะว่าระดับภาษาเขากับเราก็อาจจะ อาจจะไปด้วยกันน่ะแล้วก็ เวลาเรามาอยู่ที่นี่เราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นรับบทนางชอดรับบทนางแก้แกมมารับบทนางแก้การออกเสียงให้เพื่อนตลอดเวลาเว้นแต่ว่าเราจะไปขอเขาแบบสมมุติว่าพี่มีเพื่อนที่เป็น native แต่ก่อนพี่ก็จะบอกเลยว่าแบบแก้ทุกอย่างเลยถ้าได้ยินอะไรประหลาดๆอะไรแบบนี้เป็นต้น คราวนี้มันก็เลยทำให้พอกลับมามองที่บริบทของความเป็นจริงอ่ะก็เป็นไปได้ว่าคนที่มาเรียนปริญญาโทหรือแม้กระทั่งปริญญาเอกด้วยซ้ำที่อาจจะอยู่ ที่นี่แต่รับสื่อที่ไทยเป็นหลักอยู่ ยังฟังพอดแคสต์มากมายเป็นภาษาไทยยังคงคุยกับที่บ้านทุกวัน FaceTime กับเพื่อน FaceTime กับแฟน เอ่ออยู่ที่นี่ก็มีไทย community ก็มีชุมชนไทยที่เยอะ ทุกคนที่คิดถึงคิดถึงเหมือนกันนะเม้นมาเลยนะคะใครยัง happy อยู่พิมพ์ happy หน่อยเม้นมาได้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดไปเรื่อยๆแต่ว่ายังไม่ได้เห็น ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใดๆเพราะกำลังพูดประเด็นอยู่ที่จะเอาไปลงต่อใน YouTube นะ ก็ ดังนั้น ที่ที่เอ๊ะเมื่อกี้ถึงไหนอ่ะอุ้ยลืมอ่ะมัวแต่เมาส์กับคนอ่ะ มัวแต่เมาส์ดังนั้นก็ไม่ไม่ไม่ได้น่าแปลกใจว่าเอ้ยทำไมต่อให้มาเรียนเป็นในระดับที่เป็นปริญญาโท หนึ่งปีเองนะ หนึ่งปี แต่ปริมาณภาษาไทยในหนึ่งปีนั้นคุณยังเยอะเลยเก็ตไหม เออแล้วเพื่อนฝรั่งอาจจะไม่ได้เยอะเพื่อนที่เป็น native ก็ไม่ได้เยอะแล้วอาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนที่มานั่งแก้ให้ตลอดเวลาด้วย บวกกับเพื่อนที่เป็นแบบยุโรปด้วยกันหรือว่าเพื่อนที่เป็นเอ่อเอเชียด้วยกันก็ไม่ได้มานั่งแก้กันตลอดเวลาเพราะทุกคนก็ก็ก็ struggle ทุกคนก็ก็มาที่นี่แล้วก็แบบ struggle ด้วยกันทั้งสิ้น มันจึงไม่แปลกใจที่หลายคนที่มาเรียนปริญญาโทแล้วก็ตามเมื่อกลับประเทศไประดับภาษาอังกฤษมันก็คงจะมีมิติที่ดีขึ้น แต่มันอาจจะไม่ได้เป็นระดับที่ก้าวกระโดด เว้นแต่ว่าตัวคุณเองด้วยก็จะใช้ประโยชน์จากการได้อยู่ในประเทศนี้ แล้วก็แบบ เลือกที่จะแบบโอเคแบบหาสังคมซึ่งมันก็ไม่ได้ง่ายนะที่จะคุยแต่กับ native เท่านั้น อะไรแบบเนี้ย เป็นต้นหรือว่าแบบ strict กับตัวเองมากๆรับสื่อที่เป็น ภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยน้อยมากอันนี้ก็ ก็อยู่ที่แต่ละคนไปอีกเนาะคราวนี้ขอพูดอีกสักหนึ่งบริบทละกันสมมติว่ามาทำงานที่นี่อันนี้พี่เจอหลายคนแล้วมาปรึกษาเหมือนกันว่าเครียดมากทำยังไงดีเพราะว่าพอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บคนก็ชอบคิดว่าต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้นเยอะก็คือบริบทของการมาทำงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาทำงานในร้านที่เป็นร้านไทย อันนี้พี่เจอหลายเคสเลยที่เขาก็มาปรึกษาเหมือนกันว่าเอ้ยมันก้าวกระโดดได้น้อยมากเพราะว่าถ้ามาทำงานที่ร้านไทยอันนี้ต้องต้องขอแชร์ประสบการณ์จากคนที่มาคุยด้วยนะคะว่า ก็มันอยู่ในร้านอาหารไทยอ่ะอาจจะเป็นพนักงานเสิร์ฟนะคะเป็นพ่อครัวเป็นแม่ครัวบริบทมันเป็นบริบทไทยมากๆดังนั้นคืออันเนี้ยบอกเลยว่า เอ่อ ช่วยได้ยากมาก เพราะว่ามันยังคงมันเป็นเหมือนเรายกเรายก ความเป็นประเทศเราแต่แค่มาอยู่ใน ดินแดนตรงนี้ ดังนั้นลูกกอล์ฟคิดว่าถ้าเป็นบริบทตรงนี้ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ทางเดียวก็คือ ก็เหมือนกับคนที่อยู่เมืองไทยด้วยซ้ำก็คือดู ใช้อินเทอร์เน็ตดู YouTube เรียนฟังภาษาอังกฤษในเวลาที่ว่าง หาคอร์สเรียนไม่ว่าจะเป็นเรียนแบบฟรีเรียนเสียเงินเรียนอะไรก็ได้ต่างๆ หรือว่าถ้ามีโอกาสได้คุยกับ ต่างชาติไม่ว่าจะเป็น เขาจะเป็น native หรือเขาจะเป็น ต่างชาติอะไรก็ตามที่พูดภาษาอังกฤษ คุณก็ต้องออกจาก comfort zone แล้วก็พยายามพูดให้ได้ นึกออกไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสุดท้ายสิ่งหนึ่งที่ เห็นชัดของคนที่มาที่นี่ก็คือ มันจะถูกบังคับไม่ว่าระดับภาษาของเราจะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหน มากน้อยแค่ไหนใดๆก็ตาม มันจะถูกบังคับให้เรา พยายามเอาตัวรอด ด้วยบริบทของความเป็น ต่างประเทศอะว่าแบบเธอไม่ได้อยู่ในประเทศเธอแล้ว ไม่ว่าเธอจะสื่อสารด้วยระดับไหนก็ตาม จะ เอ วัน เอ ทู บี วัน บี ทู ซี วัน ซี ทู คุณต้องพยายามเอาตัวรอดแล้วก็แก้ไขสถานการณ์ต่างๆ ไปได้ไปให้ได้ ประมาณนั้นพี่คิดว่าเอาล่ะ เป็นไงเรื่องราวที่มาเล่าวันนี้มีประโยชน์ไหมถ้ามีประโยชน์พิมพ์หนึ่งสิ มีประโยชน์พิมพ์หนึ่งสิ จะได้แชร์นิดนึงนะคะ ไม่ได้เขียนหนังสือแล้วช่วงนี้ค่ะ เตรียมเตรียมสอนที่โรงเรียน เตรียมสอนทำคอร์สออนไลน์ออนไลน์อะไรเยอะไปหมดเลยนะยังไม่ได้ไม่ได้เขียนหนังสือหนังสือแล้วเลยนะคะ นะคะ happy พิมพ์ happy หน่อยค่ะ ใครที่ happy พิมพ์ happy หน่อยนะคะ นะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลบนะคะไลฟ์อันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปลงใน YouTube เป็น vlog ขิงข่าละกันนะก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเผื่อจะมีประโยชน์กับหลายคนเนอะอ่ะมีช่วงเวลาเหลือประมาณสัก สองสาม นาทีมีคำถามไหมตอบหนึ่งคำถาม แล้ว ขอวางอีกแล้วตอบหนึ่งคำถาม ตอบหนึ่งคำถามมาแล้วมีไหมฮะ มีไหมฮะ มีไหมฮะวันนี้พูดเลยนะว่าอันนี้เป็น หมวกที่รู้สึกช่วยชีวิตมากอันนี้จริงๆมีหมวกอยู่ประมาณ สองสามใบ ที่นี่นะฮะที่นี่ที่แบบ ต้องใช้จริงๆเพราะว่าเออ เป็นคนเป็นคนรู้สึกแบบชอบใส่หมวก นะคะ เป็นคนชอบใส่หมวก เดี๋ยวก่อนนะฮะ นะฮะมีไหมฮะถ้าไม่มีจะจะจะจบจะจบการมาเมาส์แล้วนะฮะเพราะเดี๋ยวจะนั่งทำงานที่ที่ในสวนหนึ่ง นะฮะ คอร์ส writing ตอนนี้พี่ยังไม่ได้เปิดนะฮะยังไม่ยังไม่มีนะฮะอันนี้ต้องต้องรอต้องรอนิดนึงนิดนิดนึงนะฮะ มีแฟนเป็น native ช่วยให้ภาษาอังกฤษดีขึ้นไหม พี่พูดเลยว่าช่วยช่วยในระดับหนึ่ง แต่ก็ต้องต้องต้องบอกวันนี้ก่อนว่า แล้ว native ของคุณน่ะ คืออะไร คุณคือคือ native เนี่ย บางทีก็ก็เป็น native เขาก็เป็นเจ้าของภาษา แต่เขาก็เป็นสำเนียง เป็นสำเนียงของเขาอะจากทางเหนือ เป็นสำเนียงที่แบบว่าบางทีก็ฟังยากมากๆ การออกเสียงของเขาก็ก็ก็เป็น native อะเอาเอาวันนี้คือ เอ่อเรา ต้องยอมรับก่อนว่า เรื่องของสำเนียงคือตอนนี้มันไปไกลมากแล้วนึกออกไหมฮะเอ่อสมมุติว่าคุณมีแฟนเป็นแบบอะไรอะจากสกอตแลนด์หรอ หรือจากแบบ เอ่อออสเตรเลียจากเอ่อแคนาดาจากอะไรนู่นนี่เขาเขาก็พูดภาษาอังกฤษเป็นเป็นเป็นภาษาแรกกันถูกไหมฮะแต่ว่าเรื่องของการออกเสียงเรื่องของการใช้คำศัพท์เรื่องของอะไรใด ๆ เรื่องเรื่องของอะไรพวกนี้ก็ก็ต่างกันมาอีก แล้วก็อยู่ที่ว่า ข้อตกลงของคุณกับเขาอะเป็นยังไง คือเหมือนแบบว่าอย่างพี่อะกับกับแฟนอะจะข้อตกลงชัดมากว่าแบบ พี่ต้องการให้ภาษาอังกฤษของพี่ดีมาก ดังนั้นพี่ไม่โกรธเวลาแก้ แล้วด้วยความที่มัน match พูดแล้วก็คิดถึงเพิ่งออกมาคิดถึงอะไร ชาวเน็ตด่าตอแหลนะคะ นั่งอยู่ในสวนเดินกลับบ้านห้าเก้าถึงแล้ว แต่ว่าคิดถึง มัน match เพราะว่า เขาก็ไม่หงุดหงิดที่จะแก้ เหมือนแบบพอเขาได้ยินอะไรที่มันรู้สึกก็แบบเฮ้ยอันนี้มันน่าจะต้องแบบนี้เขาก็จะเขาก็จะแก้ให้ดังนั้นคืออันนี้มันเป็นข้อตกลง พี่ว่ามันเป็นข้อตกลง แต่ว่าถามว่าช่วยหรือเปล่าแน่นอนแหละ คือในแง่ที่น่าสนใจ แง่มุมที่น่าสนใจคือเมื่อเรามีแฟนแล้วเราเราต้องคุยกันอะต่อให้ตัดเรื่องภาษาออกไปอะ เราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกันนะดังนั้นคือไอ้ภาษามันก็เป็นเหมือนตัวเป็นเป็นสะพานเชื่อมอะ ก็มันก็ทำให้เราอย่างน้อยคือเปิดใจหรือพยายามจะคุยมากขึ้นนะ เจดปะฮะ เจดปะฮะ เออใบเตยบอกว่างงมากคิดถึงทุกลมหายใจไม่ได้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 คิดถึงทุกลมหายใจ แต่ว่าวันนี้จะบอกว่าแอบแบบหมุยหมุยกันไง เนี่ยวกเข้าเรื่องผัวอีกแล้วหมุยหมุยกัน เพราะว่าแบบอยู่ด้วยกันหลายวันเกิน แล้วก็แบบชอบไปงองแง แล้วก็เนี่ยเป็นแบบเห็นเป็นคนแบบนี้บางทีก็ชอบแบบไปงองแงเป็นลูกแมวอ่ะ get ปะ คือเป็นแบบ เล่นกันเล่นกันไปแบบเมียวเมียวแล้วก็หลัวแบบหลัวก็คือไม่ได้ด่าแต่หลัวแบบ ทำหน้าเหมือนเม้งอ่ะ แล้วเราก็แบบเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรขอโทษกันแล้วเดี๋ยวนี้หลังๆเวลาแบบ เวลารู้สึกทำให้ตัวเองไม่ไม่ค่อยเขาเวลาเวลารู้สึกว่าแบบว่าเออ เออนั่นแหละมุยมุยกันก็รีบเคลียร์ให้จบเนี่ยเคลียร์ละเคลียร์ละ เคลียร์โอ้พี่พี่อ้อนเก่งมากค่ะดิฉันอ้อนเก่งมากค่ะ เห็นแบบนี้อ้อนเก่งมากค่ะ ทุกคนประเด็นของเรายังอยู่เรื่องภาษาหรือเปล่าเอ่ย seriously hello seriously หมวกบังแดดมาก พูดเลยว่าหมวกคือ ทุกคน ทุกคนไม่มีอะไรทำอะไรฉันได้เลยกับหมวกใบนี้ เอาล่ะจะแยกไปทำงานแล้วนะอ่าใบเตย แล้วก็เดี๋ยวกันนะมีมีคนพิมพ์ว่าพี่ลูกแงว ใครก็ตามที่พิมพ์มาทั้งหมดที่เป็นนักเรียนนะคะ คิดถึงทั้งหมดนะคะ แต่เอาเป็นว่า วันนี้มาไลฟ์แค่นี้นะคะ เพราะว่าแบบคุยนานแล้ว โอเคไหมคะ เราลบไลฟ์นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลงใน YouTube เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เป็น vlog ขิงข่าของเรา หมวกคือตะโกน หมวกตะโกนมาก ให้ดู หมวกตะโกนมาก หมวกตะโกนมาก เอาอะไรมา เอาอะไรมาไม่ใหญ่ เอาอะไรมาไม่ใหญ่ เอาอะไรมาไม่ใหญ่ก่อน นึกออกมา เอาล่ะ แยกก่อนนะทุกคน แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แยกย้ายค่ะ วันนี้ประเด็นมีแค่นี้เลยค่ะ ใครดูจบก็แบบขอบคุณมากเลยนะคะ ลืมไปนะคะว่านี่เป็นสวนสาธารณะ พูด พูดดังมาก เหมือนเป็นเจ้าของสวน แต่ลืมไปค่ะว่านี่เป็นสวนสาธารณะ เป็นพื้นที่ ส่วนกลาง และต้องมีมารยาท มัวแต่คุยกับชาวเน็ต เราลาแค่นี้นะคะทุกคน เจอกันค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ